พวกมึงไม่ใช่คนคิดกันเลยเหรอ
This is the most relaxing safe room I've ever been in.
Much, much better.
ตายเลยโหโคตรเศร้า
Ah, better.
มันวาหรือเปล่า
เอาที่ล่องเรือไอ้ที่ล่องน้ำ
Reloading!
Give that
Reloading!
Zombie, man, shoot the zombies.
Reloading!
เฮ้ยใครโดนอะไรวะ
โจ
โดนระเบิด Boomer
โอ้ Charger Charger
กลับไปเติมกระสุนแป๊บ
Reloading here.
ไม่ต้องแล้ว
เนี่ยเฮ้ยวิท
ไม่เราเลยกูบอกกระสุนก็
โมโนตอก
โอ้โหนี่ไง
เจอวิแต่เริ่มเลยเหรอ
เอาไหมคงเดินผ่านไม่ได้ถ้าไม่เอามันอ่ะ
กลัวแล้วนะ2 2 1
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
River, Ellis.
พร้อมยัง
เดี๋ยวกูเปิดเองกูเปิดเองกูเปิดเองโอ้ยไม่ทัน
Shoot me again, I will drop.
Come on now. We don't have time for all this laying around.
ใครว่ายืนขวางกระสุนกูเมื่อกี้ด้านหน้า
Thanks.
ก็ดูคนที่เลือดรถสิ
Man, this
ปีต้องบิงใช่เปล่า
fierce.
ไปยืนขวางเลย
Boomer! I got it.
Getting the hang of this, Ellis.
Bitter!
Reload.
โอ้โหแม่งมารัวๆ3ตัวเลยเหรอเดินตรงต่อตรงนี้ไม่มีอะไร
เมื่อกี้มันวิ่งเลยโคตรเลยนี่หว่า
ก็กูเป็นคนเริ่มไงกูเลยวิ่งหา
มีไปบอก
เอามาเลยดิ
Reloading.
I'm reloading.
Reload.
Let's go through here.
เนี่ยมาทางเนี้ย
Reloading. Watch out!
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยววิ่ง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  Hunter เหรอ
เอาเหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรโอ้โห
ถอยไปถอยถอยถอย
ใครยิงกูวะอยากรู้ อยู่ดีกูก็นอนไปเอง
You're scaring the shit out of me.
โอ้
Hey, watch out!
ไม่
Reloading.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Hold on, y'all. I gotta heal.
โอ้ขอบใจม่อนวิ่งมาบังให้พอดี
โอ้โห โอ้โห
ตรงนี้มีปืน
All right. Gun.
Defib unit here.
เฮ้ยมีนี่ใครเอ้ย
Got some chest.
ป่า
เองกูหยิบเอง
มีอะไร
ไม่ใช่ล่วง
ที่ปั๊มหัวใจ
เดี๋ยวล่วง
นี่โอเค
Adrenaline shot here.
ปั๊มหัวใจพี่ก็มี
Bullets here.
เอ้ยไม่ใช่กระสุนเพลิง
Weapons over here.
I hear a hunter.
ตรงนี้ระวัง
Everybody grab some incendiary ammo.
นี่กระสุนไฟมา
Let's start some fires, people.
Yes.
อะดรีนาลีนมีว่ะ
โอ้เออโจ้ระวัง
Through that blasted out hole of love.
ด้านล่างเนี่ย แป๊บนึง
เฮ้ยมีคนขว้างระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้
กูเอง
อ๋อนึกว่าปืนไฟกูยิงแล้ว ไฟท่วม
โม
ไม่ใช่ใช่ใช่ตกตกตก
เอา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  โดนเหยียบหัวเลย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เออ
ลงมาเลยม่อน ไอ้สัตว์มึงช่วยลุมกระทืบกูก่อน เออ
Hunter Hunter
โอ้ย อุ้ยเกือบโดนกระแทกตายแล้ว
โอ้ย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 
I'm reloading.
โอ้ยใครยิงกู
ผีซอมบี้ ติดอะดรีนาลีนแล้วเหี้ย
Stop moving so I can.
เด็ดเคโมใจดี
Hey, some guns here. That's a helicopter.
Gun.
Everybody grab a weapon.
โอ้โหเก็บกระสุนไฟไว้ยิงเงี้ย
โอ้ทางนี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 ้
ตอนนึงมียา
อ๋อ
มีพยาบาลด้วย
เดี๋ยว กูขอพยาบาลด้วย
I gotta heal.
I got these pills.
Oh yeah.
ใครจะพยาบาล
Oh yeah. Oh yeah.
ถือไปก่อน
กูเอาไปแล้ว
ออกไปทางนู้น ทางนี้ทางนี้ ไอ้เหี้ยโดนดึง โดนดึง ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
เฮ้ยนู่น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 
โอ้ยเย้ย
ยิงคนเออ
ไอ้โมแม่งก็ไม่ดูเลย
Reloading.
เดินมากับกูแล้วปล่อยกูโดน ทางนี้มัน
Reloading.
กูจำได้เพราะกูมาตายตรงนี้
ป้า
Oh man, that's the screaming oak.
อยู่แป๊บนึง
Wait a sec. Hold on now. Let me hear you.
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเดินไป
เฮ้ยเฮ้ยใครจะยืนบังกระสุน
มาทางนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเจอสิ่งหนักกว่านี้รีบๆมาเถอะ
มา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  น่ะแล้วก็ไปยืนยิงกันอีก เป็นไรนักหนาวะเนี่ย
I'm a reload.
ไอ้โมมันไม่ยอมมันเข้าเคาะไม่ได้เดี๋ยวปัญหา
มาดิ
Reloading!
ทำไมเข้าท้องได้ไม่ ก็
Hey, I'm reloading.
สบายแล้ว มาเร็วๆจะสตาร์ทแล้ว มันเร็ว
เดี๋ยว วิ่ง
Only way over is on the coaster.
ฮิวเลยตัว เองพร้อมกันนะเอายาให้โม
We gotta run coaster. Oh my God, it's Christmas.
ส่งยาให้โม
I'm starting it.
มันสตาร์ทเฉยเลย
How cool is this?
เปิด เปิดเปิด
ใจเย็นดิ
อ๋อเปิดอยู่อ่ะ
กำลังเปิดเดี๋ยวต้องรอรถผ่านไปก่อน
Oh shit, man, run!
โดนบังเต็ม
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยไป
Ain't never gonna stop.
ไปวิ่งกันสิครับยืนทำไม
มาเลย
Guy, this doesn't do a loop.
โมมึงไม่ต้องไข
โอ้ยโอ้ย Charger Charger
ตายแล้วตายแล้ว เราอยากไข
Reloading. Look out!
Look out!
Reloading.
เร็วไปเลยมัน เฮ้ยโดนดึง
Reloading.
เพิ่งรู้คนมันมุน
Ammo up here.
เล่นมุนได้ด้วย
เอ้ยเติมกระสุนไม่ได้
Stay on the track.
ก็มันแทบจะล้างไปแล้วนะ
ไอโมอยู่ไหนไอโมตาย
เอ้ยทิ้งไปก่อนแล้วกัน
ฮะ
ทิ้งไปก่อนเออ เอามอนไปช่วยเหรอ
ไปช่วยแล้วไปเถอะ
ไม่ไหว
ช่วยเราก็ตายฮะต้องรีบไปหาจุด save
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยผ่านตรงนี้ไปได้
โม ชอบไปยืนยิงยังวะ
มันชอบไปยืนไข ไอสัตว์น้ำเขียว
Reloading.
นั่นไง
ไม่ใช่ smoke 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 เฮ้ย smoke เว้ย
ยิงแล้ว
จำไว้ไอ้เหี้ยโชดไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอย่าไปยืนยิงดิ
Turn that shit off.
วิ่งได้วิ่ง
Okay.
เวลาเลือดน้อยไม่ยอมใช้ยาเจอยาอันใหม่แล้วถึงจะใช้งกนักนะมึง
โอ้ Charger
อะไรนะ
ยามีกับตัวไม่ยอมใช้เจออันใหม่แล้วมาใช้แล้วไปแย่งไอ้สัตว์จำไว้นะมึงไอ้เหี้ยโชด
ใครวะ ไอ้โชดเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยโชด
อะไร
ไอ้โชดมันชอบ ไปไหนต่อ
ทางนี้เขาทางไหน
ไม่กูเอาไปอยู่ให้ป้านะ
ด้านล่างนู่นเหรอพี่ต้องบินขึ้นมา กระสุนไม่มีแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งมาเยอะเลย
Reloading.
ไอ้โชดก็ไปอยู่ล่างนู่นทำไมมึงเดินขึ้นมาไม่ได้แล้วเหรอโดนยิง
ได้อยู่ได้อยู่
มันต้องอ้อม
ตายแล้วกลัว
อยู่ไกลเปล่าวะ
Now, get your ass up.
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว
Thanks. Don't worry about me.
แล้วไอ้โชดมันอยู่ไหนเนี่ ย
Be okay.
กำลังเดินมา
อยู่ข้างหลังมึง
กระเพกอยู่
มันต้องไปทางไหนต่อวะมาถึงตรงนี้แล้วอ๋อนี่ลูกศรอยู่นี่
Real bad.
รอโมเกิด
Reloading.
ถึงแล้ว
นะ
ถึงเอาดิ
Can't believe this.
Keep it up. Come on. Keep it up. Keep it up.
My friends,
You gonna make it.
how you do it.
หายคนละตาเลยเฮ้ย
Damn, I hurt.
ตายตาละตัวเลย แต่ละคน
ไม่ได้ยิงวิธีแล้ว
แหมถ้าเอา damage ที่ยิงใส่โทษมาใส่มือน้ำมันเยอะแน่นอนได้
<laughs> ชอบมายืนขวางกระสุนกูไอ้โชดอ่ะกูยิงอยู่วิ่งใส่เลย
ไอ้เหี้ยแต่กูโดนสโมกไม่งั้นกูก็ไปชิวๆแล้ว
มึงรีบไปคนเดียว
น่ะกูก็อีกเหมือนเดิมใช้ระยะประชิด
กูไม่ได้ใช้
มาก
กูมันหัวใจสมุไร
ก็ขอขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ